ภาษาไทยพาเพลินกับพี่ไทยเองขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ วันนี้พี่ไทยมีเรื่องเกี่ยวกับสถานที่สำคัญมาเล่าให้น้องๆฟัง พี่ไทยว่าน้องๆบางคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อของสถานที่แห่งนี้ พระปรางวัดอรุณ กรุงเทพมหานคร พระปรางวัดอรุณซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองไทยที่ชาวต่างชาติรู้จักและเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวตั้งอยู่บริเวณวัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้ง ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร วัดอรุณเป็นอารามหลวงชั้นเอกอันดับหนึ่งชนิดราชวรมหาวิหาร ซึ่งในกรุงเทพมี4วัดคือวัดเชตุพนวัดมหาธาตุวัดสุทัศน์และวัดอรุณพระปรางองค์นี้พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงมีพระปรารภจะทรงสร้างพระปรางในวัดอรุณ เดิมสูง16เมตรให้สูงขึ้นอีกเพื่อเป็นสีแก่พระนคร ทรงกำหนดแผนผังในพุทธศักราช 2363 และรื้อพระปรางองค์เดิมแต่เสด็จสวรรคตเสียก่อน เรื่องราวที่พี่ไทยจะเล่าให้ฟังยังไม่จบเท่านี้นะขอรับเรามาฟังกันต่อเลยดีกว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ดำเนินการสร้างต่อและได้เสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2385 เมื่อสร้างเสร็จก็สิ้นรัชกาล ต่อมารัชกาลที่ 4 โปรดจัดงานเฉลิมฉลองและต่อมาปีพุทธศักราช 2452 รัชกาลที่ 5 โปรดให้บูรณะพระปรางอย่างมากมายจนสถาปนาวัดอรุณราชวรารามขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอันดับหนึ่งและได้เสด็จพระราชดำเนินมาทอดผ้าพระกฐินโดยกระบวนพยุหายาตราชลมารคเป็นครั้งแรก เรื่องนี้มีคำศัพท์ใดบ้างนะที่น้องๆยังไม่เคยรู้จักมาฟังกันเลยนะขอรับ 1. พระปรางอ่านว่าพระปราง คำที่สองวัดอรุณราชวรารามอ่านว่าวัดอรุณราชวราราม 3. ราชวรมหาวิหารอ่านว่าราชวรมหาวิหารคำที่สี่ปรารภอ่านว่าปรารภ 5. ปฏิสังขรณ์อ่านว่าปฏิสังขรณ์ 6. สวรรคตอ่านว่าสวรรคต 7. พยุหายาตราอ่านว่าพยุหยาตรา และคำที่8ชลมากอ่านว่าชลมาก เป็นเด็กไทยต้องอ่านภาษาไทยให้ถูกต้องนะขอรับ วันนี้พี่ไทยต้องขอลาแล้วนะขอรับสวัสดีขอรับ